บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสามายังภาคาวาสักเกสุวิหาราติกาปิราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนสัตทิง ปัญจมัตเตหิพิคุสเตหิสัพเพเหวอะอรหันเติทัสหิจะโลกธาตุเหเทวตาเยพุยเยนะสันนิปปติตาหุนติภควันตังทัสสนายะพิคุสังคันจะ อาทะโคจตุนังสุทาวาสกายกานังเทวานังเอตาะโหสีายังโคภกควาสักเกสุวิหารติกับิลาวทุสมิงมหาวเนมหัตาภิขุสังเคนสัตทิง ปัญจามัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเห์วะอระหันเตหิทัสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยพุยเยนะสันนิปติตาหุ่นติภควันตังทัสนายภิกขุสังคันจายันนูนมามยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกมยามาอุปสังกมิตวาภควะโตสันติเกปาเจกคา,าท่าพาสยามาติอัทธโคตาทเทว,วตาสยทาปินามะภาลาวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสารยยะ ภสษาริตังวาพาหังซัมบินเชยักเอวะเมวะสุทาวาเซสุเทเวสุอันตะรหิตาพักขวโตปุระโตาปาตุระหังสุอา,าทโคตาเทวตาพักขวันตังอภิวาเทตาวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตัง ทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสีมหาสมโยปวนาสิเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมะสมยงังทักิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัทโคอ,อปรา เทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาทาั้งอภาสิตัตระพิขโวสมาทหังสุจิตตังอัตนโนอุชุกกมกังสุสารทีวะเนตานิขเหตตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัทโคอปปารา เทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาศีเชตวาคีลังเชตวาปลรีคังอินทคีลังโอหัจจามะเมชาเตจาัติสุทาวิมลาจาักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อาทะโคอาปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทั้งอาาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเซนเตคมิสันติอปายภูมิงปะหายามนุสังเทหังเทวกายังปะริปูเรสันติติอาทะโคภะคะวา พิกคูอามันเตสิเยพุเยนาพิกเขเวทัสสุโลกัาตูสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตาทาคตังทัสนายาพิกขุสังคันจะเยปิเตพิกเขเวอเฮสุ่มอตีตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะ ปรมาเยว,วะเทวตาสน,นิปติตาอเฮสุงเสยยธาปิไมหังเอตารหิเยปิเตพิขเวภวิสันติอานาคตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตปรมาเยว,วะเทวตาสน,นิปติตาภวิสันติเสยยธาปิไมหังเอตารหิอาจิกคิสามิพิขเว เทวกายานางังนามานิกิตตยิสามีพิกเวเทวกายานางังนามานิเทศิสามีพิกเวเทวกายานางังนามานิตังสุนาทัสาทุกังมนานสิกรโรธะภาศิสซามิติเอวัมพันเตติโคเตพิกภูพคว,ตว,ตวโตปัจจโสซุส่มพะควาเอตตทโจา สิโลกามานุกัสสามียัตถภุมมาตัาสิตาเยสิตาคิริคัภรังปหิตัตตาสมาหิตาปุถูสีหาวสันลีนาโลมหังซาพิสัมพุโนอโอทาตามานาซาสุทธาวิปสัสสนะมานาวิลาพิยโยปัญจสเตย,ยัตาวาวเนกาปิละวัฒเว ตาโตอมันตยยสัทธาสาวเกศสาเสนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาธาพิขโวเตจะอตับปะมะกระุงสุตตาวาพุทธาสาัสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมทคัคคุงสหัสสังอาฏฐาสัตตริงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสานะมัทสุ่งอัปเปเกนันตมัทคุ้งทิซาสภาคุดาอาหุ้งตันจะสพ,พังอภิญญายะวะวะคิตวานาจักคโมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกซสา,สาเสนระเตเทวะกายาพิกันตาเตวิชานาถพิกาโวเยโวห้างคิตยิสามีคิราหิอนุ ปุพะโซสัตตสหัสซาวายฆ่าภูมมากาปิลวัตถวาอิิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสโนมุทัมมานาพิกามุงพิกุนังสมิติงหัวนังชะสหัสซาให้มวตายาฆ่านานตะวนันนิโนอิิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสโน,มมนโมธทัมมานาพิกามุงพิกุนังสมิติงหัวนัง สาตาคิราติสาหัสซายัข้านาัตะวันนิโนอิติมันโตชติมันโตวนาวันโตยะสสิโนโมทามานาพิกามุงพิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโซราสาสาหัสซายัข้านาัตะวันนิโนอิติมันโตชติมันโตวนาวันโตยะสสิโนโมทามานาพิกามุงพิกุนังสมิติงวนังเวสาบิตาปัญจสตายัข้านาณตะวันนิโน อิทิมโตชุติมัโตว,วนาวันโตยสัสิโนโมทามานาพิกามุงพิกคุนังสมิติงหัวนังกุมพิโรโราชาคาฮิโกเวปุลสานิเวสนังเพียโยนังสตัสหัสสร้างยาักานังปยิรุปาสตีกุมพิโรราชาคาฮิโกโซปากาสมิติงหัวนังปุริมจาที่สร้างราชาทตาลโทปัสสาสตีคันทับพานังอธิปตี มหาราชายัสสิโซปุตตาปิตัสสะพระหโวอินทานามามหัพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วนาวันโตยัสสิโนโมทามานาพิกรรมิกคุนางสมิติงหัวนังทักขินันจกที่สร้างราชาวิรุณโขตปัสสะสติขุมพานังอธิปติมหาราชายัสสิโซปุตตาปิตัสสะพระหัวอินทานามามหัพลา อิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสิโนโมทามานาพิกามุงพิกุนังสมิตินหวนังปชิมันจ่าทิสังราชาวิรูปโคปสาสตีนาคานังอธิปตีมหาราชายสัสิโซปุตตาปิตัสะพาโวอินทานามามหพลาอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเยสัสิโนโมทามานาพิกามุงพิกุนังสมิตินวนัง บุตารันจทติสังราชากุเวโรตับปะซาสตียักษคานังอธิปติมหาราชายสาสซิโซบุตตาปิตาสาภาโวอินทานามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยส,สัสสโนโมทธามานาพิกามุพิกูนังสมิติงหัวนังปุริมาทิสังทตารัโททักคีเนนวิวรุณหะโก ปัชิเมนาวิวรูปคโคปุเบโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธลามานาอัทังสุวเนกปิลาวัฒเวเต้ังมายาวิโนทาซาอาคูวันจันนิกาสธามายากุเตนทุเวเตนท,ทุวิภูจาวิภูโตสหจันทนโนกามาเซโทจะ กินุคันทุนิคันทุจาปนาโทโอปะมัญโยจาเทวะสุโตจะมาตาลีจิตเซโนจักคันทพโณโรราชาชโนสโพอาคูปัญจาศิโคเจวะติมพารูสุริยวัชชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพาสหาราชุพี มทามนาภิกามุงภิกขูนางสมิติงห่านังอทาคูนาภาษานาคาเวซาลาสหัตชกากัมพาลัสตราอาคูไายาคาสหายาติภียามุนาทตาลทัจจกอาคูนาคาเยสัสสโนเอราวันโนมหานาโคโซปาคาสมิติงหัวนังเยนาคาราเชสหัสสหารันติ ทิพาทิชาปักขีวิสุทธาจักคู่เวหายาซาเตวะนามาชป,ปตาจิตราสุปันาอิติเตสานามังอะภยันตธานาคาราชานามาสิสุปันตโตเขมามากาสิพุโธสันหาหิวาจาหิปุปะวหายันตานาคาสุปันาสรารนามังสุพุธรงมชิตาวชิระหัตเธนะ สมุทังอสุราสิตาภาตาโรวาสาวัเซเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานาเวคาซาเวปาจิตติสุจิติจาปะหาราโทนมุจีสหสตัญจะพาริปุตตานังสัพเพเวโรจานามากาสันในหิตวาพลิงเซนังราหูพัทธามุปาขมุง สมัยโยธานิพทันเตพิคขนางสมิติงหัวนางอาปโปจัตเทวาปัทวีจตัตเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโซโมจัจยัสสาสะเมตตาการุณากายิกาคูเทวายสสิโนาทาเซเตเทัสทากายาสเภนานาตตวนันนิโนอิทิ มันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสัสิโนโมทามานาพิกามุงพิกุนังสมิติงว่านังเวนทูจาเทวาสหะลีจาอาสมาจัตุเวยมาจันทัสุปานิสาเทวาจันทามาคูปุรักคิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยามาคูปุรักคิตานัคตานิปุรักคิตาวาอาคูมันทวะลาหากา วสูนังวาสันโวเซทโทสักโกปาคะปุรินทโททเซเตทัสากายาสเพ,พนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทามานาพิกามุงพิกูนังสมิติงหวนังอาทาคูสัภูเทวาชลามคิสิคาริวาอริคกาจะโรชาจะอุมมาปุ่านิพาสิโน วรุณาสหาธรรมมาจาาอจุตตาจาอเนชากาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวนีสิโนทเซเตทศทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาพิกามุพิกุนางสมิติงห่านัง สมานามหสมานามานุสา,า,ามนุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอคูมนโนปทุสิกาอทาคูหรารโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสตเทสทากายาสเพ,พนานาตตะวันนิโนอิทธิมันโตชติมันโตว,วนาวันโตยสัสสิโนโมทามนาพิกามุมพิกุนังสมติงัวนัง สุกากรุมฮาอารุณาอาคูเวคาณาซาสหาโอทาตะไคาหาปโมคขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหารักชามิสกาจายสาสสินโนธนยังอาคาปุนโนยทิสาอภิวัสตีทเสเตทศทากายาสเพนานาตตะวนันนิโนอ,อิทิมัโตชิติมันโตวนาวันโตยสสสิโน โมทามานาภิกาบุงพิกขุนังสมิติงหาวนังเคมียาตุสิตายามากักาจัยสัสิโนสัมพิตกาลามเสท่าโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอาทากูปรณิมิตาทเสเตทัสทากายาสเพนานาตะวันนิโนเอทิมัโตชุติมโตวนวันโตยสัสิโน โมทามานาภิการมพิพุนังสมติหัานังสเทเตเทวานิกายาสเพนานาตะวันนิโนนามันปเยนะอาคันชุ่งเยจันเยสถิสาสหาปวุทธ,ธาชาติมัคคีลังโอคาตินนะมนาสวังทักเคโมคาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพราม,มาปรมตัตโตจปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมาโรติโซจะโซปาคาสมิติงหัวนังสหสะพรรมโลกานางมหาพราม,มาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโซทเศธะอิสาราอาคูปัเจกะวะสวัติโนเตสันจากมาชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอติกอภิกันเตสินเทเทเวสพรรมเกมาราเซนาพิกามีปัสสะกันหสะมันทียังเอทะคันหัทะพันธทะราเคนะพันธมัทโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิธะโกจินังอิติตัตทะมหาเซโนกันหัเซนังอเปสยิ ปานินาตาสะมหักจะสรังกัตาวานะเพระวังยะธาปวิสโกเมโธนะปันทะนยันโตสวิชุโกตถา,าโซปัจจุทาวติสังพุโทโธอาศัยังววเสตันจะสับพังอภินยายะวะวะ,วะกิตตวานาจักกุมาต,าตัตโตอมันตยสิสัทธาสาวเเกสะ เนราเตมาราเซนาพิกันตาเตวิชานาภัพิฆาวเตจะอาตบะมกรุงสุต,ตวาพุทธสาสสนังวีตะราเคหิปกามุงเนสร้างโลมัปีอินชยุงสพเพว,วิชิตัสสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบหมงคลจัก,กรวาลใหญ่สิลิทิติมะติเตโชชัยยาสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการสะสพันตะรายะนิวารณะสมัธสะภะวะโตอรหะหโตสัมมาสัมพุทธสะทะวะติงสัมมาหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสิตายานุพยัญชานานุภานะ อัุฐตะระสตะมังคลานุภาเวนะฉัพพันนะรังศียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะทัสสะปารามัตถปารามิตานุภาเวนะสีลาสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจะตุปราเสติสหัสสะธรรมักขันทานุภาเวนะนวโลกุตตะธรรมานุภาเวนะอัถังคิกะมักทานุภาเวนะอัถสมาปติยานุภาเวนะชละพิญญาณุภาเวนะจะตุสัจญาณานุภาเวนะทัสสะพลายญาณานุภาเวนะ สัพพัญยุตญาณนานุภาเวนะเมตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปาริตานุภาเวนะรัตนัตยสะระนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคะโสปุปปัตถวะทุกขโทมนัสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหัง สมิชันตุทิคายุตาตุยหังโหตุสตะวัสสชีเวนะสมังคิโกโหตุสพทาอากาสปปพะตะวันะภูมิคังคามหะสมุทธาอารักขากาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุพวตุสพมังคลังรักขันตุสพเทวตา สภพุทธานุภาเวนะสธา,าโสถีพะวันตุเตพะวตุสพมังคลังรักขันตุสพเทวตาส,สภธรรมานุภาเวนะสธา,าโสถีพะวันตุเตพะวตุสพมังคลังรักขันตุสพเทวตาสภสังคานุภาเวนะส,าาสธาโสถีพระวันตุเตนักขัตะยักขภูตานัง ปาป A, DA, day, ately, ักคาหะนิวารนาปริตัสานุภาเวนะหันตวาเตสังปัทเวนักขตายขภูตานังปาปักคาหะนิวารนาปริตัสานุภาเวนะหันตวาเตสังปัทเทเวนักขตายขภพูตานังปาปักคาหะนิวารนาปริตัสานุภาเวนะหันตวาเตสังปัททเว